นะครับเจ้ากล้วยหอมมาเยี่ยมคุณยายนะครับผมวันนี้ หลังจากคุณยายไปเยี่ยมกล้วยหอมมานานแล้วถอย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  ถอย นะครับวันนี้พามาอยู่กับคุณยาย ครับ ทักทายกันก่อนครับ ถอยมา ถอยมาถอยมาถอยมานะครับ มาหาคุณยายครับผมวันนี้ ยังจำกันได้ครับยังจำกันได้เลย หาแล้วครับหา หากินนมแล้วหากินนมแล้ว กินนมยายแล้ววะ นี่ อันนี้มัดติดคอกับคุณแม่เขาไว้นะครับผม วันนี้พามาเยี่ยมคุณยายเนาะครับ หลังจากคุณยายไปเยี่ยมมาหลายครั้งแล้ววันนี้มาเยี่ยมคุณยายมั่งครับ แฮะ ไปไหนน่ะ ถอยมา ต้องป้องกันก่อนครับผมตอนนี้ กลัวเชือกไปพันขาคุณยายเนาะครับ กิน วันนี้กินข้าวด้วยกันครับ หาด้วยกันเนาะ วันนี้พาน้องกล้วยหอมมาเยี่ยมคุณยายครับผมดู เก่งมากครับผมน้องเก่งมากเลยเพราะการ วันนี้วันที่สามแล้วเนาะครับผม พาน้องออกมาข้างนอกครับ ไม่กลัวครับผมไม่กลัวถอยมาเฮ้ คุณแม่นะครับคุณแม่นะลูกไม่เป็นไรนะครับคุณแม่ นี่แหละครับช้างครอบครัวครับผมดูครับ นี่ทักทายกันนะครับ ครอบครัวอบอุ่นครับผมนี้ ดู นะครับแม่ลูกทักทายดูดูดูหลานอยู่ข้างล่างนะครับ อาปากซอยวอย นะครับความสูงเท่ากันนะครับผมแม่ลูกเนาะ คุณยายชลิกากับแม่ยิ่งลักษณ์นะ ถอยไปไหนอีกนะ ไปมา ถอย เออ นะครับ นี่น้องรู้จักหลบแล้วครับผมไม่มุดใต้ท้องแม่นะครับ สบายใจไปอย่างอีก ทักทายคุณยายครับผมตอนนี้ ดูดูครับ ดูมือน้อยๆดูดูครับดูงวงดูงวง สื่อสารอะไรกันเนาะนี่เนาะ ไม่กลัวแล้วครับน้องกล้วยหอมไม่กลัวแล้วครับ ออกข้างนอกได้แล้ว เที่ยวแรกอาจจะมึนหน่อยนะครับผมแรงเยอะถอยมา ถอย เออ เอาอืมจะกินนมยายแล้วครับ อืม ดูครับ ใครจะกินนมใคร ทีนี้เออนะครับรู้จักเชือกแล้วครับผม ถ้าตึงก็รู้จักหยุดเนาะ ถอย ถอยเออ เออ ก็สามเดือนกว่าแล้วครับผมพ่อควานเพิ่งพาน้องออกเดินครั้งแรกนะครับ วันนี้เดินมาเยี่ยมคุณยายเนาะครับ ดูข้างข้างใส่กันครับ เดี๋ยวปล่อยให้น้องทักทายกันก่อนนะครับผมตอนนี้ดู ปฏิกิริยาจะเป็นยังไงเนาะครับ เวลาช้างก็ทักทายกันก็จะมีเสียงครามนะครับ ถอย แน่แน่ ดัก ถอย ทักทายกันได้สักแป๊บ แป๊บหนึ่งนะครับอยู่แล้วครับตอนนี้ นี่คุณยายชาลิกาครับผมแม่ยิ่งลักษณ์เนาะ นี่ครอบครัวเขามาอยู่ด้วยกันครับวันนี้ พามาเยี่ยมคุณยายเนาะครับ นี่ ถ้าพ่อควานปล่อยเชือกไปต้องใช้จะวิ่งเล่นตลอดแหละครับผม เจ้ากล้วยหอมครับดูดูดูวนไปวนไปวนมาเดี๋ยวจะพันขายายเลยไปดู ไปแล้วครับผมขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องกล้วยหอมด้วยนะครับผม เดี๋ยวพ่อควานจะลงคลิปบ่อยๆครับ ขอบคุณมากครับ